กรณีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยท่านก็พยายามที่จะบอกเนี่ยนะคะบอกว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยถ้าจะว่าเรื่องของทรัพย์สินเงินทองทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้ลำบากยากเข็นอะไรเลยค่ะเพราะว่ามีมรดกเป็นพันล้านไม่จำเป็นที่จะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันเจ้าตัวบอกว่าใช้เงินส่วนตัวเนี่ยจ่ายให้กับลูกน้องในการทำคดีด้วยตัวละครสำคัญอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของบ้านผู้ครอบครองบ้านที่บิ๊กโจ๊กอยู่เนี่ยนะคะนั่นก็คือเฮียแตมเฮียแตมนี้เนี่ยนะคะบอกว่าบิ๊กโจ๊กบอกว่าเฮียแตมเนี่ยเป็นนักธุรกิจทุกบาทที่ได้มาเนี่ยเป็นเงินบริสุทธิ์พร้อมที่จะชี้แจงไม่ว่าจะเป็นประเด็นใดก็ตามค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะกล่าวถึงกรณีที่ผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ8คนเนี่ยที่ไปยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์โดยบอกว่าถือเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเองเลย ส่วนเจ้าตัวนั้นเนี่ยนะคะเขาก็จะต้องไปชี้แจงข้อเท็จจริงให้ได้ ว่าใช้บัญชีม้าได้อย่างไรเงินทั้งหมดที่มาที่ไปเนี่ยนะคะมีที่มาที่ไปอย่างไรหากว่ากระทำผิดจริงก็จะต้องรับผิดในสิ่งที่ทำส่วนเรื่องบ้านนะคะบ้านเนี่ยที่มีทั้งหมด5หลังเป็นของเฮียแตมเฮียแตมเป็นเศรษฐีนักธุรกิจชาวอุดรธานีเป็นญาติผู้ใหญ่ที่ตนเองให้ความเคารพนับถือสนิทสนมกันมานานตั้งแต่สมัยที่ตนเองเป็นสารวัตรเมื่อ10 ปีที่แล้วเฮียแตมเคยให้การกับปปช.ว่าเป็นผู้ให้ตนอาศัยอยู่ที่บ้านโดยการเช่ารายเดือนเดือนละ 50,000 บาทแล้วก็มีการทำสัญญากันอย่างชัดเจน บิ๊กโจ๊กบอกว่าจ่ายค่าเช่าเพียง2หลังที่ทำสัญญาเท่านั้นส่วนเฮียแตมก็รับผิดชอบจ่ายค่าส่วนกลางเพราะมีชื่อเป็นเจ้าของบ้านจะต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ข้อเท็จจริงทั้งหมดเฮียแตมจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนพร้อมทนายความในวันนี้แล้วก็เชื่อว่าเฮียแตมจะชี้แจงได้ทุกประเด็นพร้อมกับยืนยันว่าเฮียแตมเป็นนักธุรกิจเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาเป็นเงินบริสุทธิ์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเว็บพนัน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังบอกต่อด้วยว่าโดยส่วนตัวโดนมาเยอะแล้วเราถูกหล่อหลอมให้อดทนกับความเจ็บใจไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากไม่ได้มากในลาภยศส่วนกรณีที่ให้เงินดูแลลูกน้องด้วยเงินทั้งหมดที่ใช้จ่ายเนี่ยนะคะเป็นเงินของตัวเองหากไปคำนวณให้ดีๆเงินของตนเองจะมากกว่าเงินของเว็บพนันเยอะ วันนี้เนี่ยต้องพูดเรื่องจริงกันว่าตนไม่ได้ใช้เงินจากเว็บพนันหากตนเองเนี่ยไม่เอาเงินส่วนตัวมาใช้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเอาเงินที่ไหนมาให้ใช้ แต่คนอื่นเนี่ยอาจจะไม่มีความพร้อมหรือความบ้าแบบตนเองที่เอาเงินส่วนตัวมาทำงานเพราะว่าตนเองเนี่ยไม่มีลูกก็เลยเอาเงินส่วนนี้เนี่ยมาใช้ในการทำงานแล้วที่มาของเงินก็ตอบได้ทั้งหมด เฉพาะที่แม่ยายเนี่ยเป็นเฉพาะที่ของแม่ยายเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกนั้นน่ะก็เกือบพันล้านแล้วว่าอย่างนี้นะคะ โดยประเด็นหลักก็คือเงินของลูกน้องเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะตัวเงินออนไลน์เป็นเรื่องเฉพาะตนให้ไปตอบที่ไหนผมก็ตอบได้ว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเงินส่วนนี้เลยส่วนประเด็นเรื่องลูกน้องเนี่ยเดี๋ยวจะต้องไปถามดูว่าติดพนันหรือเปล่านะคะ เนี่ยทำงานด้วยกันเป็นชุดทำงานมาด้วยกันเนี่ยนะคะ มาจนถึงตอนนี้เนี่ยเลยต้องย้อนกลับไปถามว่าลูกน้องตัวเองเนี่ยติดพนันหรือเปล่าคุณเล่นเว็บพนันหรือเปล่าไปใช้บัญชีม้าเพราะอะไรคนที่ใช้ได้ก็ต้องเอาไปใช้สำหรับในการเล่นการพนันมองว่าถ้าเงินบริสุทธิ์เนี่ยไม่ต้องไปใช้บัญชีม้าค่ะนอกจากนี้ก็ยังบอกว่ามันเป็นความบ้าคลั่งของผมอย่างหนึ่งนะที่ไม่มีใครกล้าทำอย่างผมที่เสียสละเอาเงินส่วนตัวมาใช้ทำคดีเพราะผมอยากให้งานสำเร็จประชาชนคาดหวังสุดท้ายคดีก็ออกมาดีสามารถจับคนผิดมาดำเนินคดีได้ เท่านั้นยังไม่พอยังมีคำอธิบายจากบิ๊กโจ๊กต่อไปบอกว่าได้ให้พันตำรวจโทคริสปริยเกตรองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนสภ.สำโรงเหนือเนี่ยนะคะเป็นคนจ่ายต่อเดือนเนี่ยนะคะ เป็น1 ล้านบาทเป็นเงิน1 ล้านบาทแล้วก็แบ่งยังไงก็แบ่งเป็นงบลับเนี่ย600,000 บาท ยังบอกด้วยบิ๊กโจ๊กยังบอกด้วยว่าเนี่ย เงิน1 ล้านบาทที่ว่าแบ่งเป็นงบลับ 600,000 บาทผบ.ตร.ก็รู้ที่เหลือเนี่ยเป็นเงินส่วนตัวซึ่งไม่มีใครทำแบบตัวเองแล้วแต่ถ้าไม่ทำแบบนี้ลูกน้องจะออกไปทำงานอย่างไรนะคะบิ๊กโจ๊กอธิบายไปแล้วก็ยืนยันด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องของเงินที่โอนเนี่ยนะคะเข้าบัญชี ลูกน้องของบิ๊กโจ๊กเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพันตำรวจเอกภาคภูมิพันตำรวจเอกเขมรินทร์นะคะพลตำรวจตรีนำเกียรติคือหลายต่อหลายคนเนี่ยมันมีเงินแล้วก็รวมไปถึงเงินเนี่ยมันไปเข้าบัญชีนะคะของคุณแม่นะคะแล้วก็ว่ากันว่าไปเข้าบัญชีของน้องของบิ๊กโจ๊กด้วยคราวนี้จำนวนเงินที่เข้ามันจะอยู่ 400,000 กว่า 400,000 กว่า 400,000 กว่าเนี่ยนะคะในจำนวนเงินที่เขามีการไปตรวจสอบแล้วก็พบเงินที่ไหลเข้าไปในบัญชีต่างๆเหล่านั้น บิ๊กโจ๊กก็อธิบายนะคะพร้อมกับยืนยันบอกว่าเงินที่โอนไปที่แม่ของตนเองน่ะเป็นเงินของตัวเองเงินของบิ๊กโจ๊กเองนี่แหละ แต่ว่าใครเนี่ยจะเอาไปพัวพันกับเว็บพนันก็ต้องชี้แจงให้ได้ แต่ว่าตามหลักการเนี่ยนะคะก็ชี้แจงไปนะคะสำหรับตัวเองเนี่ยก็ชี้แจงไปว่าได้เงินมาอย่างไรเอาเงินมาจากที่ไหนมาทำงานเมื่อชี้แจงที่มาของเงินได้ลูกน้องไปเปิดบัญชีม้าไปพัวพันกับเว็บพนันก็เป็นเรื่องที่ลูกน้องต้องไปตอบ อย่างเช่นโอนเงินเข้าไปให้ผู้การนำเกียรติหรือว่าผู้กำกับคนนั้นคนนี้ถ้าไปสอบใครทุกคนก็จะบอกว่านายโอนมาให้ทำงานก็จะต้องมาสอบตนเองก็เพราะว่านายเนี่ยโอนมาให้ทำงานก็นายก็คือบิ๊กโจ๊กนี่แหละแต่คราวนี้โอนเนี่ยตัวเลขถ้าคนไปถามตัวเลขบอกทำไมตัวเลขมันต้องดูใกล้เคียงกันขนาดนี้บ้างก็ 430,000 บ้างก็ 420,000 บ้างก็ 440,000 บ้างก็ 410,000 เป็นตัวเลขที่มันดูจะใกล้เคียงกันมากคราวนี้ บิ๊กโจ๊กก็อธิบายไปถึงกรณีของพันตำรวจเอกภาคภูมิและพันตำรวจโทคริสนะคะที่มีบัญชีเงินพัวพันกับมินนี่อันนี้บิ๊กโจ๊กเลยบอกว่าก็ต้องไปตอบให้ได้ว่าไปพัวพันกันได้อย่างไรไปเล่นเว็บหรือเปล่าเงินที่ตนเองให้พันตำรวจโทคริสไปทุกเดือนเนี่ยนะพบว่าพันตำรวจโทคริสเกิดการช็อตค่ะ แต่ก็ไม่อยากจะไปพูดว่าลูกน้องเนี่ยติดเว็บพนันหรืออะไรยืนยันว่าไม่ได้พัวพันทั้ง7คนหรอกแต่พันตำรวจโทคริสดึงเงินเข้าไปพัวพันในบัญชีม้าลักษณะเงินขาดมือจึงนำเงินที่ให้ไปหมุนซึ่งเขาเองก็ต้องตอบเรื่องนี้นะคะคราวนี้ต้องบอกว่ามันหมุนไปแค่รอบเดียวไหมหรือหมุนไป30 40 50 กว่ารอบนะอันนี้ก็เดี๋ยวก็เป็นทางสำนวนที่เขาต้องมีการไปตรวจสอบกันนะคะในขณะที่ตอนนี้เนี่ยนะคะบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าเท่าที่ตนเองทราบพันตำรวจโทคริสนั้นมีการไปยืมรอบวงค่ะส่วนช็อตเงินมานานหรือยังนั้นเนี่ยจะต้องรอถามข้อเท็จจริงก่อนตอนนี้รู้แล้วว่าจุดอ่อนอยู่ตรงไหนนะจุดอ่อนอยู่ตรงที่รอบวงเนี่ยแหละมั้งคะนะแล้ววันนี้เนี่ยเมื่อออกมารับแล้วว่าเป็นเงินของตัวเองแล้วก็เป็นเงินบริสุทธิ์นี่นะคะซึ่งก็มีมากกว่าเงินจากบัญชีม้าแน่นอนก็ต้องมาสอบตัวเองด้วยเงินหลักล้านที่ใช้ในการทำงานยืนยันว่าไม่ได้เป็นเงินมาจากเว็บพนันสามารถแจกแจงได้หมดแน่นอนแต่ว่าเงินที่มีบัญชีม้าเข้าไปเนี่ยนะคะ ซึ่งไปแตะกับมินนี่อย่างเช่นพันตำรวจโทคริสแล้วก็พันตำรวจเอกภาคภูมิเนี่ยประเด็นนี้จะต้องมีคำตอบบิ๊กโจ๊กยังอธิบายบอกว่าวันนี้เนี่ยนะคะตนเองไม่ได้เข้าประชุมกตร.ในการแต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่เนื่องจากเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแล้วก็มองว่าผบ.ตร.คนต่อไปต้องมีคุณสมบัติต้องสร้างศรัทธาให้ประชาชนแล้วก็ดูแลขวัญกำลังใจตำรวจได้ด้วยเช่นเดียวกันยังอยู่บิ๊กโจ๊กไปต่อไปก่อนค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยที่พูดถึงเรื่องของการที่ไม่เข้าประชุมกตร.เนี่ยนะคะในเรื่องของการแต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะบิ๊กโจ๊กอธิบายว่าเนื่องจากว่าเป็นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียแล้วก็มองว่าผบ.ตร.คนต่อไปนั้นต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างก็คือว่าต้องสร้างศรัทธาให้กับประชาชนและดูแลขวัญกำลังใจให้กับตำรวจและการที่ตนเองเนี่ยจะได้เป็นผบ.ตร.หรือไม่ ไม่ใช่ตัวชี้วัดแต่การที่ทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็ถามตัวเองเหมือนกัน ถามว่าทำดีแล้วหรือยังวันนี้ก็พยายามทำให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาแล้วก็ยังบอกด้วยว่าไม่ได้มีความกังวลใดๆเลยเพราะเชื่อว่าฟ้ามีตาความจริงต้องปรากฏพร้อมชี้แจงได้ทุกประเด็นในขณะเดียวกันพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นก็เดินหน้ายื่นคำร้องต่อศาลนะคะในกรณีถูกเจ้าหน้าที่บุคคลบ้านและลูกน้องถูกออกหมายจับที่ไปโยงกับเว็บพนันมินนี่แล้วก็บอกว่าเมื่อวานเนี่ยไปศาลอาญาวันนี้ก็มีกำหนดการจะไปยื่นคำร้องที่ศาลอาญากรุงเทพใต้เพื่อขอให้ไต่สวนทางละเมิดกรณีการขอหมายจับของชุดจับกลุ่มเพื่อขอความเป็นธรรมแล้วก็ยังมีข่าวว่าวันนี้เนี่ยนะคะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์บิ๊กโจ๊กเนี่ยนะคะก็จะเปิดตัวทีมทนายสู้เรื่องนี้ที่สโมสรตำรวจด้วยซึ่งก็ให้ติดตามกันนะคะก็โอ้โหเป็นทนายชื่อดังจริงๆอย่างที่ว่าเพราะฉะนั้น ถ้าตามดูสำหรับเรื่องนี้หลายต่อหลายคนบอกว่าก็อาจจะยังต้องสู้กันต่อไปนะคะแล้วก็ความจริงท้ายที่สุดก็ยังอยากจะรู้หลายคนก็อยากจะรู้ว่าสิ่งที่เข้าไปพัวพันนั้นเนี่ยนะคะจะสาวขยายผลไปมากน้อยแค่ไหนอย่างไรรวมถึงกรณีของผู้ที่จะมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ด้วยค่ะ